เรามาซื้อของเล่นแล้วเราก็เจอของเล่นป๊อปคอร์นค่ะ
เย้อันนี้คืออะไรนะ
มันคือเครื่องอะไรคะเนี่ย
ของป๊อปคอร์น
หรอแล้วมันมีอะไรบ้างไหนอธิบายให้ฟังอ่ะ
มันจะมีที่กดป๊อปคอร์นมั้ง
ครับแล้วอะไรอีก
และมันก็จะมีถ้วยสองคาเบะและนี่
อ่ามันคืออะไรอะจานเหรอลูกถ้วยใช่ไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยว
แล้วก็มีป๊อปคอร์นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมาลองแกะให้เพื่อนๆดูนะมันเป็นยังไงนะให้แม่ช่วยแม่เข้าไปช่วยเลย
แกะเลย แม่จะช่วยนะ มีเสียงไฟด้วยนะเขาเขียนนี่เขาเขียนละเนี่ยให้เพื่อนดูก่อนให้เพื่อนก่อน มีเสียงมีไฟด้วยแต่มันต้องใส่ถ่านหรือเปล่าลูก
มีเสียงและมีไฟ โอเค เอาแกะเลยอุ้ย
ใส่ถ่านกระดุมใส่ถ่านกระดุม
อื
ว้าว
ม เอาตั้ง
อุ้ยนี่กี่ชั้นเนี่ย
ไหนไหนไหน ลองตั้งเอาออกมาตั้งให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูก่อนสิเป็นยังไงตั้งยังไงคะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน อันนี้เครื่องทำป๊อปคอร์นเหรอคะในนี่เครื่อง
นี่คือป๊อปคอร์นนี่คือเครื่องใช่ไหมคะลูก
ทำอะไรคะ ป๊อปคอร์น
แล้วมันเป็นยังไงอะข้างในมันเป็นอะไรอะไหนพ่อดูสิ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
มันจะเป็น เม็ดเม็ดหรอ
ใช่
มันจะเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหมลูก
อันนี้คือป๊อปคอร์น
นี่กระดาษ
อ๋อ
อันนั้นคือกล่องใส่ป๊อปคอร์นค่ะ
อึ๊บ อ๋อข้างในมันก็จะเป็นเหมือนแบบเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมไว้หมุนออก
อันนี้ไม่ใช่ไม่มีอะไร
ตัวแทนของป๊อปคอร์นใช่ไหมข้างในเนี่ย
โอเคค่ะโอเควางไว้ค่ะ
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับพี่เอิง
ใช่ไหมไหนดูนี่อันนี้คืออะไรนะคะให้เพื่อนดูหน่อย
อ่าแล้วก็จะมีพวกของพวกกล่องอันนี้กล่องใส่เป็นที่ใส่ใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เป็นจานเป็นไหนลองเล่นให้พ่อดูสิ
ถ้วยน่ารักจังเลยค่ะพี่เอิญ
เล่นให้เพื่อนดูหน่อยสิยังไงอ่ะเพื่อน เล่นยังไงกันนะเนี่ย
นี่เดี๋ยว
ไหนไหนช่วยกัน
คุณแม่ช่วยก่อนนะคะ
ต
ตรง้นี้น่าจะเป็นนี่ดึงอันนี้ดึงตรงนี้ออกเป็นถ่านนะคะ
องดึงนี้ออกก่อนนี่มันจะมีสลักใช่ไหมสลักตรงนี้มันเอาไว้ป้องกันถ่านลูกไฟมันจะไม่หมดถ้าเกิดเขายังขายไม่ได้นะ
ใช่ อันนี้เปิดอันนี้ใส่ป๊อปคอร์นอันนี้ที่ใช่ไหมคะ
ไหนป๊อปคอร์นน่ะ
ข้างในแล้วไง
อ๋ออันนี้เขาคือเขาใส่มาให้แล้วเหรอพี่เอิงในพ่อดูหน่อยรูหน่อยสิ เป็นยังไงอ๋อเหรอ โอเค
พี่ลองกดได้ไหม
โอเคแล้วไงต่อ
อันนี้กล่องขายป๊อปคอร์นกล่องใส่ป๊อปคอร์น
หมายถึงว่าสำเร็จรูปแล้วออกมาแล้วนี่ก็เป็นจานอยู่ข้างในนี้เหรอ
อ่ะพี่ลองกดให้ดูได้ไหมคะ
เหรอคะไหนลองทำให้พ่อดูสิไหนเล่นยังไงอะเนี่ย
อุ้ยออกมาแล้วหนึ่งอัน
ไหนไหนนะหมุนยังไงนะเมื่อกี้
ออกมาแล้วหนึ่งอันอ่ะ
หรอไหนไหนคะอ๋อไหนไหนอะหมุนยังไงอะหมุนให้ดูด้วยสิ
กดทำยังไงนะคะ
ต้องหมุนหรือเปล่าหรือต้องทำไงลูก
กดเนี่ยกดได้
แล้วไอ้หมุนหมุนเนี่ยไว้ทำอะไรคะเนี่ย
ลองหมุน
ลองหมุนดูสิ
เจ๊ลองหมุนได้ไหมคะ
อ๋อถาดจะได้เด้งออกมาเราจะได้ไม่นี่เราเล่นเป็นจริงไหมครับเนี่ย
อุ้ยอ๋อ
<laughs> ดูเหมือนไม่เป็นนะครับแล้วผมลูกนางจะเปิดไฟหน่อย
ไม่สวย
แล้ว
อันนี้เนี่ยอ๋อ
อ่า
อันนี้
แล้วก็คือถ้าเกิดสมมติว่าออกมาเสร็จแล้วก็คือใส่เข้าไปในรูนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะลองใส่ให้เพื่อนดูหน่อยลูกนี่
อ่าโอเคเข้าใจแล้วพ่อเข้าใจแล้ว
โอเค
โอเคไหนไหนไหนของั้นพ่อขอป๊อปคอร์นหนึ่งถ้วยครับ
แล้วก็
โอเคค่ะ
ขอบ คุณ
อันนี้ถ้วยใช่ไหมคะคุณ
แม่ค้าป๊อปคอร์นขอป๊อปคอร์นหนึ่งถ้วยหนึ่งครับ
แม่ค้าก็ก้มดูป๊อปคอร์นตัวเองไม่ลง
เอาหนึ่งเอามากดมาเรื่อย
ต้องทำยังไงนะคะต้องทำยังไงนะถึงกล้วยถึงจะออก
อ่า โอเค
นี่ค่ะถ้วยค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ใส่ถ้วยพ่อเหรอ
อ๋อใส่กล่องเหรอคะ
อ๋อใส่กล่อง
แล้ว
ใส่ทำไมอะกล่องอะอ๋อ
ป๊อปคอร์นใส่กล่อง
กล่อง
ที่จริงเอาใส่ถ้วยก่อนแล้วค่อย
ไหนแล้วถ้าเกิดสมมติพ่อขอลองกดได้ไหมแล้วปุ่มนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
แต่
ลองกด
ข้างหน้าเนี่ยไว้ทำอะไร
อุ้ย
อ้าว เดี๋ยว
<laughs> น่าเพิ่งได้เล่นไงพ่อ
อ๋อ
มีไฟด้วยอ่ะ
อ๋อมีไฟด้วยโอ้ก็สวยนะ
ดึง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 
แล้วกดมาระหว่างมีไฟกดมาหนึ่งอัน ถ้ามันกดจะ
แล้วก็กดอันนี้ไหมคะ
โอเค
อันนี้
เฮ้ย
ใส่ถ้วยค่ะ
นี่มันดับอ่ะ
มันก็ต้องดับสิลูก
กดใหม่
กดใหม่กดปุ่มอื่นปุ่มอื่นเมื่อกี้กดปุ่มไหน
ลองกดอุ
ปุ่มกลางบ้าง
อุ้ย
โอ้ ว้าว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 
อันนี้ใส่ถ่านกระดุมถ่านกระดุม
ใส่ถ่านกระดุมน่าจะเป็น ตามร้าน20 บาทน่าจะมี
นี่ค่ะเป็น
ดู ขออีกอันนึงขออีกอันนึงค่ะ
ขายถ้วยเท่าไหร่คะแม่คะ
ขายถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 บาท
20 บาทมาอ่ะขอหน่อย
ไม่แพง
ไม่แพง
ขอหน่อยครับ ขอถ้วยหนึ่งครับตังไปขอถ้วยหนึ่ง
นี่ค่ะใส่ถ้วยให้เลยค่ะ
ใส่ถ้วยหน่อยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ฝากติดตามกันใจให้ช่องพี่เอกันน้องไอดีนะคะบ๊ายบาย